ชอบอะไรสักอะไรกันนะ
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม คนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็ม คนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ นี่เลยนะมาอีกแล้วนะครับผมล้อช่วยแรงล้อช่วยแรงนะครับ เดี๋ยวจะมากลึงไล่เบาสักหน่อยนะครับนี่เลย ตัวนี้เป็นเป็นอะไรนะพี่เคงร้อยสิบห้าเนาะ ล้อร้อยสิบห้านะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ออกนะครับ น้ำหนักเก่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับน้ำหนักตัวนี้นี่
เออช่างมันกันสองกิโล กิโล
เดี๋ยวเราจะเอาออกให้เอาแบบเท่าๆของลงฟิลนะครับลายลายเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับหลังจากเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ เอานะครับได้เริ่มไปที่เรียบร้อยนะครับหลังจากตั้งศูนย์ไป นะครับ นี่เลยนะ
เลย เราตัวไปอยู่ก็คือให้ก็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 คือที่ปะยืนก็ตามได้
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะ นี่ก็เป็น อยู่ตรงนี้ก็สามคันแล้วนะครับที่มาทำนะครับแต่อยู่ที่อื่นอยู่ที่โรงกลึง เก่าแล้วก็มีหลายคันนะครับ ที่มาทำ นี่ก็ราคาย่อมเยาเนาะก็ใครอยากทำก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับ
แปลกใจ เออเอ๊ะไม่ได้ วันนี้ กินกินกินจับ กระบี่เหรอ
อุ้ย โอ้โดนแสงแดดไม่ได้แล้วอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้นี่นะเพื่อนๆ
อู่นี้จะปิดได้ยังไงมันก็เปิดตลอดประตูก็ยังไม่มี
ไงเต้น
โอ้อาจจะให้ดูใกล้สักหน่อยนะครับย้อนย้อนแสงนะครับ
ตัว
เอาประมาณนี้แล้วกันนะ นี่นะครับเพื่อนเหลือเก็บงานนะครับ เฮ้ยแจมๆเลยนะ กี่บาทนะพี่จอย
สามร้อยบาท
สามร้อยนะครับถอดมาที่อูได้เลยนะแล้วก็นี่นะครับรายละเอียดนะครับ จะทำอะไรก็ทักเฟซมาได้นะครับผมโรงกลึงเต็งหนึ่งนะครับ
สามร้อยถอดเองแต่ถ้าถอดให้สองร้อย
ตัวเราเก็บได้ครับ วันนี้ตัวดู
นี่นะครับ ถอดมากลึงได้นะครับ
เพิ่มเดือนสองร้อย
โทรเลยนะ โทรก็ได้หรือว่าจะ ทักเฟซมาทักเพจมาก็ได้นะครับ ตามนี้เนาะ นี่นะครับ แล้วก็มี วินพัดลมแต่งนะครับผมสนใจก็เอาลูก เอาลูกสูบมาให้ช่างทำให้ได้นะครับ
นี่แบบแข่ง
แต่ลูกลูกสูบไม่ต้องเป็นลูกสูบหัวเรียบนะครับ
เอากับผมก็ได้อยู่บ้านมี จับหลังนะดีเลยจับหลังเออตี
เหลือเก็บงานนะครับนี่เลยเพื่อนๆดูเอานะครับว่าสวยไม่สวยนะครับ สนใจถอดมานะครับผมสามร้อยเองนะ ถอดเอามาที่อูได้นะครับ ไม่ใช่ที่อูนะที่โรงกลึงนะครับโอ้พูดผิดนะ นี่เลยนะ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้ครับ เดี๋ยว มาใกล้ๆดูอีกรอบนะครับ โรงกลึงเต็งหนึ่งการช่างนะครับผม Facebook โรงกลึงเต็งหนึ่งการช่างนะครับ นี่เลยส่วนเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับถ้า ทักทักเฟซแล้วไม่อ่านนะครับโทรมาได้เลยนะครับนี่นะ สนใจทำตัวไหนก็ทักมาสอบถามพี่แกได้นะครับ โอ้ย้อนแสง เอานะครับโอ้ไม่ทันเลยนะ <laughs> เอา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 
นี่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 
นี่นะครับ อุ้ย ไปผมอยากดูตอนใส่แล้วครับ
อยากดูตอนติดรถนะ
ขับรถเลยครับขับรถเลยครับ
เอาโมเล่นี้ไปติดด้วย
เหมือนกันเหมือนกันทุบละวัน
ไปนะครับ
ได้แค่หนึ่งห้าจะนำ
เอานะครับ
เรือดาตัว
ได้เวลาใส่แล้วนะ
ใช่แน่น
มั่นใจไหมตะลุง
ตัดไปวิ่งไปหน้า
โอ้ถ้าคันผมหลุดแล้วนะไม่ใช่ตกใส่สารนะ ไม่มือเปิดเลย
<laughs> เบอร์เบอร์บอช่วย เปะโต
โซบเลย มาดาถึงลืมเลย
เอา
มาเลยจากปันห้าลืม มันลองเลยนะ
โอเคนะครับ ใส่น็อตเลยตะลุงมีมีแหวนไหมคันนี้
ไม่ไหว
เปิดให้
มึงแข่งแล้วกันแวน ระบาลกันแวน
แหละแล้วก็ดู
น่าตอนเราอยู่ไหนเนาะ
ตัวเดียวกันตอนนั้นกับ เออเหมือนกันตอนนี้
แล้วตอนนี้ดักที่สปริง เราไปลงสูบแล้วก็แว่นเลยแมน เอ็ดแล้วไหน
เอานะครับ
ไอ้กู ต้องไรต้องไรต้องไร
โอ้ โอ้ อ๋อนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้เสียงท่อจัดมากเลยนะ
ไม่เตียงไม่หลับ
อ๋อ สวยๆกลับบ้านนะครับ
ยูทูบเบอร์เนี่ยชอบพ่อ